เกมมือถือเล่นง่ายธีมไซไฟภาพสวย มีทั้งระบบสัตว์เลี้ยง โหมด PVP ที่หลากหลาย ระบบการช่วยเล่นอัจฉริยะ พบกับผม MRSilver ในเกม Origin Onset สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับเกม Origin Onset เป็นเกมมือถือ MMORPG ธีมไซไฟนะครับ โดยเกมนี้ก็จะพาเราสู่จักรวาลอนาคต มีคลาสอาชีพให้เราเลือกถึง 7 คลาสอาชีพด้วยกันสำหรับอาชีพแรกนักดาบ ล่าผี อาชีพนี้ก็จะใช้อาวุธเป็นดาบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวละครเท่มาก ส่วนอาชีพที่ 2 ดาวรุ่ง อันนี้ก็ใช้อาวุธเป็นดาบเช่นกันนะ แต่แตกต่างเลยก็คือตัวละครผู้หญิงและก็ผู้ชาย อาชีพที่3นะครับอีกา เขาจะใช้อาวุธเป็นปืนคู่ ลักษณะเด่นมือปืนตีใกล้ ที่มีทั้ง skill การยิงที่แม่นยำและต่อสู้ระยะใกล้ได้ดี อาชีพที่ 4 ฮูกฝัน ปืนคู่ แต่เป็นตัวละครเพศหญิง มือปืนตีใกล้คล่องแคล่วว่องไว เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ สาวน้อยผู้สดใสไร้เดียงสาในบางทีก็ดูเซ่อเซ่อซ่าซ่าแต่เมื่อยามคับขันเธอกลับกลายเป็นที่พึ่งของเพื่อนร่วมทางได้อย่างรวดเร็ว อาชีพที่ 5 ไล่เงา จะเป็นตัวละครเพศหญิง อาวุธหมัดโฮลี่ ลักษณะเด่น เมชาหมัดโฮลี่ผสานรวมความว่องไวและพลัง นักรบหญิงที่มีทรวดทรงงดงาม อ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง ควบคุมหมัดเหล็กยักษ์อย่างคล่องแคล่ว และสร้างความประทับใจให้กับผู้คน อาชีพที่ 6 นะครับ เฉินจี้ เป็นตัวละครเพศชายอาวุธประเภทร่ม ลักษณะเด่นถืออาวุธพิเศษที่ทำจากเหล็ก สามารถโจมตีและป้องกันได้ อาชีพที่ 7 พิษกู่ จะเป็นตัวละครเพศหญิง ใช้อาวุธแมลงหุ่นยนต์ ลักษณะเด่นผู้เชี่ยวชาญด้านวูดู ใช้แมลงวูดูหุ่นยนต์หลอกลวงศัตรูดูเอฟเฟกต์การเดินครับ อย่างเท่ ถ้าเพื่อนๆเลือกอาชีพที่เราต้องการได้แล้วก็กดใส่ชื่อนะครับ แล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลย อย่างที่เกริ่นว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นได้แบบง่ายๆ เลเวลขึ้นได้แบบพรวดพราดมากๆ เราก็แค่ทำงานเดินตาม quest หรือเราจะปล่อยชื้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเดิน quest ให้อัตโนมัติ เรียกได้ว่า quest เกือบทุกส่วนเนี่ยเขาจะเดินให้เลยนะ แล้วก็จะมีฉากแบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับทำมาสวยมากฉากเอฟเฟกต์ตี monster เข้าไป ปึ๊บดำเนินภารกิจขนาดติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยเขายังนับเวลาติดตั้งให้อัตโนมัติหรือเราจะกดสวมใส่เพิ่มเติมเอาก็ได้แต่ระยะเวลาในการทำ quest ต่อเนื่องเนี่ยเขาจะมีอยู่ด้านล่างนะครับที่เขาจะทำให้นอกจากเราจะรีบเนาะและยิ่งเราเลเวลสูงขึ้นแน่นอนนะครับก็จะปลดล็อกความสามารถยกระดับพลังเพิ่มขึ้นปลดล็อก skill ที่มากขึ้นโดย monster ที่เราจะได้เจอเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่ก็เป็นธีมในโลกอนาคตส่วนของแจกเขาจะมีมากมายเราสามารถรับได้ไม่ว่าจะเป็นในจดหมายจะมีแจกทั้งเพชรเพื่อพัฒนาตัวละครเอาไว้ซื้อของและเรายังสามารถทำการใส่โค้ดโดยกดที่โบนัสเลือกในส่วนของแลกแพ็กจากตรงนี้ได้โค้ดก็จะมีหลายโค้ดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น XXX 666 หรือจะเป็น XXX 777 888 และก็จะเป็นพวก VIP 666 VIP 888 VIP 999 แบบนี้เราก็สามารถมารับเพชรได้แบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ด้วยทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้ไวมากขึ้นจากนั้นนี่ก็ไปทำการปลดล็อกนะครับอย่างว่าด้วยความที่ว่าเป็นเกมเล่นง่ายๆอาจจะเอามาเล่นฆ่าเวลาได้เลยนะนี่ครับเปลี่ยนรูปกรอบโปรไฟล์สวมใส่กรอบ bubble และก็พื้นหลังให้มีความเท่และเขายังมีของรางวัลในการเช็คอินเราสามารถมารับเพิ่มเติมได้นะครับจะเป็นพวกสัตว์ขี่1ดาวจรวดฉลามร้ายและค่อยทำการอัปเกรดขั้นของพวกมอไซค์เพื่อเพิ่มพลังจากนั้นมารับของรางวัล level up แล้วไปทำ quest ได้เลยซึ่งภายในเกมเนี่ยก็จะมีระบบอื่นอีกมากมายค่อนข้างหลากหลายระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดค้าขายเปิด bot skill ผานะเทพจุติแต่โดยรวมแล้ว skill ถือว่าดูดีนะครับเนี่ยส่วนระบบเนี่ย <laughs> โคตรเยอะอันนี้เป็นตัวละครนะ ID ของเราเซิร์ฟเปิดใช้งานเขตแดนพลังเพิ่มพลังนะครับมีระบบปีกมาอัปเกรดพลังได้มีระบบของวิเศษนะครับมีระบบเกาะและเสียงพากย์เป็นภาษาไทยด้วยส่วนนี้จะเป็นวีรชนนะครับเราสามารถไปหาสมบัติจากการเปิดสุ่มเพื่อหาวีรชนระดับสูงแล้วก็มาเป็นตัวช่วยเสริมในการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มค่าพลังหรืออื่นๆได้นะครับก็มาทำการเปิดสุ่มจากตรงนี้นะครับในเราจะมีหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะไปเปิดใช้งานได้ก็ทำให้เราเนี่ยมีอะไรเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปจุติดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับพนักงานเราบินไปเลยมีพวกภารกิจจุติภารกิจในเรื่องตอนนี้เป็นไงเลเวล208แล้วแต่ที่กดตะกี้170นะครับกดแป๊บๆนี่เลเวลขึ้นเป็น100ขึ้นหลายเลเวลนะครับแล้วก็จะมีพวกอังเปาแพ็กเกจก็กดทำ quest ต่อนะครับนี่กดใช้ไปแล้วก็กดนี่เลยครับไปต่อตามคำแนะนำของเขาเพื่อที่เราจะทำ quest จุติก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกคลาสอาชีพไหนแล้วก็จะมีพวก PVP ให้เราต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับเพื่อวัดความแข็งแกร่งที่มากขึ้นแล้วก็จะมีของแจกจากตรงนี้นะครับเนี่ยของ level up ผมว่าแจกค่อนข้างเยอะนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกสร้อยพวกป้าย EP นะครับเราสามารถกดใช้งานได้และนี่น่าจะเป็นปีกนะครับก็กดเปิดใช้ไปดูอันนี้ปีกตอนแรกอันนี้เป็นปีกใส่ไปเลยแล้วกันนะครับเปลี่ยนรูปลักษณะแล้วก็อุปกรณ์นะครับมีพวกโปรไฟล์อุปกรณ์เป็นขั้น เปิดใช้งานไปแต่ผมจะใช้หัวแบบเดิมแล้วกันเนาะก็เอาพลังไปก่อนกดแป๊บๆนี่พลังเท่าไหร่แล้วเนี่ย400,000 กว่านะครับเรียกได้ว่า นอกจากเลเวลขึ้นไวแล้วพลังก็จะขึ้นเยอะด้วย ส่วนที่เหลือก็ตีไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแพ็ค0เหรียญนะครับ แพ็ค0บาทก็เติมและซื้อและได้คืนประมาณนั้น ส่วนใหญ่ยิ่งเติมยิ่งโหดยิ่งเก่งเพิ่มมากขึ้นสำหรับแนวๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบความผูกพัน เราสามารถใส่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็ไปหาคู่ได้ตีว่าระบบแต่งงานนะครับเพื่อใครอยากจะหาคู่ครองในเกมได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีนาง AI นี่เป็นตัวละคร AI นะครับเพื่ออัปเกรดผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับยกระดับได้ โอ้เปิดใช้สำเร็จแล้วขั้น 2 พลังพิเศษนะครับนี่ขั้น 3 ก็จะเท่มากขึ้นนะครับสำหรับตัวละคร AI ก็ขึ้นอยู่กับเราเลย ว่าเราจะปลดล็อกได้ขนาดไหนนะครับยิ่งเล่นนานก็จะปลดล็อกได้เยอะมีอุปกรณ์พวก AI ด้วยนะครับเราสามารถทำการเปิดใช้หรืออัปเกรดเพิ่มพลังเสริมได้ แล้วก็จะมีพวกปีกหรือแฟชั่นของ AI นะครับเนี่ยอาวุธช่วยเสริมมี skin ด้วย แปลงร่างแปลงชุดโสม <laughs> แปลงชุดนี่ Black Cat นะครับก็เพิ่มความน่ารักไปอีก ระหว่างนี้เขาก็ทำ quest ให้นะครับ ตอนนี้ quest เปลี่ยนคลาสใกล้แล้ว เดี๋ยวเราตี monster อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น quest ที่4/5นะครับ ก็ต่อสู้ได้บนอากาศในน้ำก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในน้ำนะ ฉากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ไปลุยน้ำ monster level 70เหรอ 70 ก็แย่แล้ว 175ตีเข้าไปลง skill ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ครบภารกิจเหลืออีก 8 ตัว 7 ตัว ภารกิจเปลี่ยนจุติ 1สำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็จะไป quest ช่วงสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนคลาสเป็นยังไง ระหว่างนี้เราก็กดไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปมิติเปลี่ยนคลาสนัด 7 วันสาวอสูรหุ่นยนต์ฆ่าศัตรูแต่ monster ของเขานี่ทำเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โคตรเท่เลเวล 208 ช้ำใจเหลือ 30 กว่าหลอด ตอนนี้เหลือ 20 กว่าหลอดครับ ของเราเล่นเป็นล่มตีเข้าไปหวดเข้าไป 10 หลอดแล้วสินะ โชว์ช้าโชว์ช้า เรียบร้อยครับกำจัดศัตรูเสร็จสิ้น ขอไปรับของหน่อย สนามรบข้ามเซิร์ฟกำลังจะเริ่มต้นนะครับ ใครจะเป็นอันดับต้นๆ ไปลองดูได้ หลังจากที่เราจุติเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดล็อกอุปกรณ์นี่เลยทำให้เราเนี่ยสามารถหาอุปกรณ์ขั้นสูงมาใส่ได้นะครับ ที่มีระดับดาวที่สูงขึ้น แน่นอนความเก่งของตัวละครก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีพวก skill เห็นไหมที่ถูกยกระดับรางวัลเข้า ฉันอยากเป็นมารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีพาหนะจุติ ถ้าเราเก็บรวบรวมชิปเศษสำเร็จนะครับ ก็เป็นภารกิจง่ายๆ เพียงแค่เรา check in level ของตัวละครถึงอะไรพวกนี้ก็สามารถไปรับได้ ภายในเกมก็ยังมีระบบอีกมากมายนะครับที่น่าสนใจเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเผื่ออยากหาเกมฆ่าเวลาสามารถเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ